รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการ Math World เปิดโลกคณิตศาสตร์กับคุณครูโปเต้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของทศนิยมค่ะ แล้วทศนิยมคืออะไรนำไปใช้อย่างไร แล้วมันจะมีการดำเนินการเกี่ยวกับทศนิยมอย่างไร เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ความหมายของทศนิยมกันก่อนเลยนะคะ ความหมายของทศนิยมนั่นก็คือการเขียนจำนวนที่อยู่ในรูปของเศษส่วนที่มีส่วนเป็น 10 100 1,000 10,000 แบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆ โดยใช้จุดทศนิยมแสดงค่าตำแหน่งนะคะ ยกตัวอย่างเช่น คุณครูเอารูปสี่เหลี่ยมแบบนี้ขึ้นมานะคะ แล้วคุณครูแบ่งเป็น 10 ส่วนเท่าๆกันตามรูปเลย แล้วคุณครูระบายสีไปด้วยกันทั้งหมด7ส่วนแบบนี้ ถ้าเป็นอย่างความเดิมตอนที่แล้วที่เราเคยเรียนเรื่องเศษส่วนไปแล้ว แบบนี้อ่านว่าอะไรคะ เศษอะไรส่วนอะไรคะ เศษ 7 ส่วน 10 นั่นเองค่ะ ถ้าในเรื่องของความรู้เดิมที่เราเรียนเกี่ยวกับเศษส่วนมา แบบนี้เราจะอ่านว่าเศษ 7 ส่วน 10 แต่ถ้าเป็นทศนิยมนะคะ มันคือ 0.7 นั่นเองค่ะ เนี่ยแหละค่ะคือความหมายของทศนิยม คือการเปลี่ยนรูปเศษส่วนให้อยู่ในรูปของทศนิยม หรือว่าจุดนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเศษ 7 ส่วน 10 จึงเท่ากับ 0.7 โอเค ทีนี้เรามาลองฝึกการอ่านค่าทศนิยมนะคะ ว่าจะมีวิธีการหรือว่าแนวทางในการอ่านอย่างไร แบ่งตัวเลขออกเป็น 2 ชุดค่ะ ตัวเลขที่อยู่หน้าจุดทศนิยม กับตัวเลขที่อยู่หลังจุดทศนิยมนะคะสำหรับตัวเลขที่อยู่หน้าจุดทศนิยมนะคะ ก็จะให้อ่านเรียงตามค่าประจำหลักแบบที่เราเคยเรียนกันมาแล้ว ส่วนตัวเลขที่อยู่ข้างหลังให้อ่านตามตัวเลขนั้นๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น 0.53 แบบนี้นะคะ อ่านว่า 0.53 ต่อไปนะคะ 3.48 อ่านว่า 3.48 อีกตัวหนึ่งนะคะ 51.56 แบบนี้นะคะ อ่านข้างหน้าว่า 51 จุดตัวข้างหลังให้อ่านว่า 56 เห็นไหมคะ อ่านว่า 51.56 โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อเราสามารถอ่านค่าทศนิยมได้แล้วว่าอ่านอย่างไร มีวิธีการอ่านอย่างไร ตอนนี้เรามาลองดูวิธีการเขียนทศนิยมกันบ้างค่ะสำหรับการเขียนทศนิยมคุณครูขึ้นรูปให้เด็กๆอยู่นะคะ อันนี้คือแท่งสี่เหลี่ยมคุณครูแบ่งออกเป็น 10 ส่วนเท่าๆกันเดะเลย แล้วคุณครูก็ระบายสี 3 ส่วนระบายแล้วนะฟึบฟึบฟึบเรียบร้อย ระบาย 3 ส่วนเสร็จปุ๊บคุณครูก็อยากให้เด็กๆอ่านให้อยู่ในรูปของเศษส่วนให้คุณครูฟังก่อนว่าเท่ากับเท่าไหร่คะเพื่อเป็นการทบทวนความรู้เดิม เพราะฉะนั้นถ้าอ่านแบบเศษส่วนจะอ่านว่าเศษ 3 ส่วน 10 ถ้าเป็นทศนิยมเราจะอ่านว่าอะไรคะ 0.3 นั่นเองค่ะโอเค ในตัวอย่างต่อไปนะคะ คุณครูได้นำเสนอให้อยู่ในรูปตารางแบบนี้ค่ะ ซึ่งแบ่งเป็นทั้งหมด 100 ส่วนเท่าๆกันนะคะ คุณครูแบ่งเป็น 100 ส่วน คุณครูระบายสีหมดเลยฟึบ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 ทั้งหมด 79 ส่วนด้วยกัน โอเคนะ คุณครูระบายแล้วนะ 79 ส่วนเห็นไหมคะ 7 แถวกับอีก 9 ช่องเล็กๆ ตรงนี้นะคะ 79 ส่วนคุณครูระบายไปแล้ว ถ้าสมมติว่าเป็นเศษส่วนเราจะอ่านว่าเศษ 79 ส่วนอะไรคะ 100 เพราะว่ามีทั้งหมดกี่ส่วนเท่าๆกันคะ 100 ส่วนเท่าๆกัน และเราระบายสีไปทั้งหมด 79 ช่อง จึงอ่านว่า 79 ส่วน 100 ถ้าเราต้องการที่จะเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยม ก็จะเขียนว่า 0.79 นั่นเองค่ะ งงไหมคะ ถ้าแบบนี้นะคะให้อยู่ในรูปทศนิยมจะอ่านว่า 0.79 เก่งมากค่ะ ตอนนี้นะคะเราสามารถดูภาพจากเศษส่วนเราสามารถทำให้อยู่ในรูปของทศนิยมได้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูการอ่านค่าประจำหลักแล้วก็ค่าของตัวเลข เพื่อเป็นการฝึกในการกระจายทศนิยมให้อยู่ในรูปของการกระจายกันบ้างค่ะ เริ่มเลยนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะคุณครูอยากให้เด็กๆนะคะ มาลองฝึกการเขียนทศนิยมให้อยู่ในรูปของการกระจาย โดยวิธีการที่ง่ายที่สุดคุณครูจะทำเป็นตารางนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเอาจำนวนแต่ละจำนวนเนี่ยใส่ลงไปในตารางตามค่าประจำหลักกันค่ะ ข้อแรกนะคะ 56.378 เห็นไหมคะ วิธีการอ่านทศนิยมนะคะ ตัวที่อยู่ข้างหน้าจุดทศนิยมเราจะอ่านตามค่าประจำหลัก ส่วนตัวเลขที่อยู่หลังทศนิยมเราจะอ่านเรียงค่ะ เพราะฉะนั้นจึงอ่านว่า 56.378 โอเค ทีนี้คุณครูทำตารางมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นค่าประจำหลักที่มีหลัก 10 หลักหน่วย ทศนิยมหลักส่วน 10 หลักส่วนร้อยแล้วก็หลักส่วนพันโอเคคำถามคือแล้วคุณครูคะทำไมทศนิยมอ่ะมันไม่เห็นมีหลักส่วนหน่วยเลยล่ะคะทำไมถึงเริ่มที่หลักส่วน 10 หลักส่วน 10 ก็คือเศษ1ส่วน 10 หลักส่วนร้อยคือเศษ1ส่วนร้อยหลักส่วนพันคือเศษ1ส่วนพันหลักส่วนหน่วยก็คือเศษ1ส่วน1เพราะฉะนั้นมันมีค่าเท่ากับ1อะค่ะเราเลยไม่มีหลักส่วนหน่วยก็จึงเป็นหลักส่วน 10 โอเคนะตอนนี้เราเข้าใจที่มาของแต่ละหลักที่เป็นค่าประจำหลักของทศนิยมแล้วนะคะซึ่งค่าประจำหลักหลัก 10 ก็จะมีค่าเท่ากับ 10 หลักหน่วยก็มีค่าเท่ากับ 1 หลักส่วน 10 ก็จะมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน 10 หรือว่ามีค่าเท่ากับ 0.1 หลักส่วนร้อยมีค่าเท่ากับ 0.01 เห็นไหมคะหลักส่วนร้อยนะ 0.01 ส่วนหลักส่วนพันนะคะก็คือเศษ1ส่วนพันมีค่าเท่ากับ 0.001 โอเคนะคะทีนี้เราจะใส่ตัวเลขตามค่าประจำหลัก 56 ก็คือ 50 6 ก็คือ 6 3 7 แล้วก็ 8 3 ก็คือเศษ3ส่วน 10 ก็มีค่าเท่ากับ 0.3 7 มีค่าเท่ากับเศษ7ส่วน 100 หรือ 0.07 แล้วก็หลักส่วนพันก็คือ 8 ส่วน 1,000 หรือ 0.008 นั่นเองค่ะ ตอนนี้เด็กๆสามารถที่จะบอกคุณครูได้แล้วใช่ไหมคะว่า 56.378 มีค่าประจำหลักแต่ละตัวอย่างไร แล้วแต่ละตัวที่เป็นหลักทศนิยมเนี่ยมีหลักส่วน 10 ส่วนร้อยส่วนพันเป็นอย่างไร ตอนนี้เราพอที่จะมองภาพคร่าวๆของทศนิยมเนี่ยได้ออกแล้วว่ามันเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องต่อไปนั่นก็คือการเปรียบเทียบทศนิยมค่ะ ว่าทศนิยมแต่ละตัวเนี่ยมีค่ามากค่าน้อยอันไหนมีค่ามากกว่ากัน เดี๋ยวเราลองมาเปรียบเทียบกันนะคะ โดยคุณครูจะใช้รูปภาพนะคะ ในการฝึกให้น้องๆรู้จักว่าการเปรียบเทียบทศนิยมเนี่ยควรทำอย่างไรนะคะ ยกตัวอย่างแรกนะคะ คุณครูแบ่งออกเป็น 10 ส่วนเท่าๆกัน โดยเริ่มจากกล่องสี่เหลี่ยม คุณครูระบาย 4 ส่วนจาก 10 ส่วนแบบนี้อ่านว่า 0.4 เก่งมากค่ะ 0.4 ก็คือ 4 ส่วนจาก 10 ส่วนเนาะ ต่อมาคุณครูแบ่งสี่เหลี่ยมเท่าๆกันเลยนะ เป็น 10 ช่อง แต่คุณครูระบายซะ 5 ช่อง แบบนี้อ่านว่า 0.5 โอเคนะ คำถามต่อมาคือ 0.4 กับ 0.5 อะไรมีค่ามากกว่ากันหรือว่าน้อยกว่ากัน โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นเราดูจากภาพเราเห็นแล้วว่า 0.4 ระบายแค่ 4 ช่อง 0.5 ระบายตั้ง 5 ช่อง เพราะฉะนั้นแสดงให้เห็นว่า 0.4 มีค่าน้อยกว่า 0.5 เราก็ใส่เครื่องหมายน้อยกว่ามากกว่าไปแบบนี้ค่ะโอเคหรือเราจะใส่เครื่องหมายมากกว่าก็คือ 0.5 มีค่ามากกว่า 0.4 ก็ได้ถ้าเราอยากใส่เครื่องหมายน้อยกว่าก็คือ 0.4 น้อยกว่า 0.5 เด็กๆ คะ ตอนนี้เด็กๆ สามารถที่จะเปรียบเทียบได้แล้วว่า ทศนิยมแบบไหนมีค่ามากกว่ากันน้อยกว่ากันจะใส่เครื่องหมายมากกว่าหรือว่าน้อยกว่าอย่างไรการอ่านทศนิยมหรือว่าการใส่ค่าประจำหลักนะคะเด็กๆสามารถที่จะทำได้แล้วเดี๋ยวในเบรกหน้านะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการเปรียบเทียบทศนิยมที่มี2ตำแหน่งกันบ้างค่ะว่าจะเป็นอย่างไรหรือว่ายากง่ายแค่ไหนเดี๋ยวไปเจอกันในเบรกต่อไปค่ะ สำหรับในเบรกนี้นะคะเราจะมาเปรียบเทียบทศนิยม2ตำแหน่งกันค่ะว่าแบบไหนมากกว่ากันหรือว่าน้อยกว่ากันนะคะคุณครูได้สร้างตารางออกมา2ตารางแบบนี้นะคะโดยตารางแรกคุณครูแบ่งเป็น100ส่วนเท่าๆกันตารางที่2ก็เหมือนกันค่ะแบ่งเป็น100ส่วนเท่าๆกันโดยตารางแรกคุณครูระบายไปเลยนะ30ส่วนเท่าๆกันนะคุณครูระบายหมดเลยทั้ง30ส่วนส่วนอีก1ตารางคุณครูระบายไปทั้งหมด32ส่วนค่ะเด็กๆคำถามคือถ้าดูจากรูปเด็กๆสามารถตอบได้ไหมคะว่าสี่เหลี่ยมนี้หรือว่าสี่เหลี่ยมนี้มีค่ามากกว่ากันอันไหนเอ่ยอันนี้ใช่ไหมคะว่าระบายไปทั้งหมด32ช่องหรือว่ามันก็คือ 0.32 ส่วนอันนี้ก็คือ 0.30 นั่นเองเพราะฉะนั้นเด็กๆสามารถตอบได้แล้วใช่ไหมคะว่า 0.32 มีค่ามากกว่า 0.30 หรือว่า 0.3 ก็ได้นะคะแล้วแต่ทีนี้ค่ะถ้าเราไม่อยากบอกว่าอะไรมีค่ามากกว่าเราก็บอกว่า 0.3 มีค่าน้อยกว่า 0.32 แบบนี้ก็ได้ค่ะแต่ถ้าเด็กๆอยากจะบอกว่ามันมากกว่าก็ต้องบอกแบบที่คุณครูบอกไปทีแรกก็คือ 0.32 มีค่ามากกว่า 0.30 นั่นเองค่ะอันนี้คือการเปรียบเทียบโดยเราเรียกว่าทศนิยม2ตำแหน่งคือคุณครูแบ่งเป็นทั้งหมด100ส่วนคุณครูระบายไป30ส่วนกับอีกรูปหนึ่งคือระบายไป32ส่วนนั่นเองค่ะอันนี้แหละค่ะคือทศนิยม2ตำแหน่งง่ายไหมคะไม่ได้ต่างจากทศนิยม1ตำแหน่งเลยแต่อันนี้เป็น2ตำแหน่งก็ยังง่ายเหมือนเดิมทำไมมันง่ายแบบนี้คะเนี่ยงั้นเราลองมาดูอีกสักหนึ่งข้อดูซิว่ายังง่ายแบบเดิมอยู่หรือเปล่า คุณครูแบ่งตารางเป็น2ตารางเหมือนเดิมเลยค่ะโดยแบ่งออกเป็นส่วนละเท่าๆกัน100ส่วนนะคะ100ส่วนทั้ง2ตารางตารางขึ้นแล้วเนาะฟึบมาแล้วทีนี้แบ่งเป็น100ส่วนรูปแรกคุณครูระบายทั้งหมด74ส่วนคุณครูระบายแล้วทุกคนช่วยคุณครูระบายนะคะฟึบระบายเสร็จหมดแล้วต่อมาคุณครูระบายตารางนี้ด้วยแต่ว่าระบายไปถึง84ส่วนคุณครูก็ระบายของคุณครูไปเรียบร้อยคุณครูระบาย2ส่วนเรียบร้อยแล้วนะคุณครูระบาย2ตารางเรียบร้อยแล้วนะทีนี้เรามาลองเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมกันค่ะว่ามันจะเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมได้เป็นอะไรบ้างตารางนี้เขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมได้อะไรคะเราระบายไปทั้งหมด74ส่วนใช่ไหมนั่นก็คือ 0.74 โอเคเวลาอ่านนะถ้าอยู่หลังจุดให้อ่านเรียงตัวเลขนั่นก็คือ 0.74 ส่วนตารางนี้ทำยังไงคะเราก็ระบายไปทั้งหมด84ส่วนใช่ไหมเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมนั่นก็คือ 0.84 นั่นเองค่ะโอเคทีนี้คำถามคือว่าถ้าสมมติว่าเรายังไม่ดูภาพนะสมมุติว่าเด็กๆยังไม่ได้ดูภาพเลยเดี๋ยวเรามาดูภาพทีหลังคุณครูอยากรู้ว่า 0.74 กับ 0.84 อะไรมีค่ามากกว่ากันอะไรคะ 0.74 หรือ 0.84 อะไรเอ่ย 74 หรือว่า 84 0.84 มีค่ามากกว่าใช่ไหมคะเด็กๆก็ใส่เครื่องหมายมากกว่ามาทาง 0.84 โอเคทีนี้ เรามาดูที่ภาพเพื่อพิสูจน์ว่าสิ่งที่คุณครูโปเต้สอนเนี่ยมันจริงไหมอะว่า 0.74 เนี่ยมันน้อยกว่า 0.84 เด็กๆมาดูภาพสิคะเห็นไหมคะว่าเราระบายไปอะ 0.74 อะยังเหลือช่องว่างอีกตั้งประมาณ 26 ช่องที่เป็นสีขาวๆส่วน 0.84 เรายังเหลือช่องว่างที่เป็นสีขาวๆอีกตั้ง 16 ช่องนะคะเด็กๆเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่า 0.84 มีค่ามากกว่า 0.74 นั่นเองค่ะเห็นไหมคะว่าจะ100ส่วนหรือว่า10ส่วนที่เป็น2ตำแหน่งเนี่ยนะคะก็ง่ายมากๆเลยล่ะค่ะทีนี้นะคะเด็กๆอ่ะสามารถเปรียบเทียบทศนิยมได้แล้วเรามาลองเปรียบเทียบทศนิยม1ตำแหน่งกับทศนิยม2ตำแหน่งกันบ้าง มันจะเป็นอย่างไรคะเนี่ยอันนึง1ตำแหน่งอันนึง2ตำแหน่งคุณครูโปเต้ยังไม่เคยสอนเลยอะเรามาลองเปรียบเทียบกันไหมคะว่าอันไหนจะมีค่ามากกว่ากันหรือว่าน้อยกว่ากันสิ่งที่จะช่วยน้องๆได้นี่ก็คือรูปภาพนะคะระหว่างที่เราทำเราวาดภาพไปด้วยเนาะจะได้ง่ายขึ้นนะคะคุณครูให้สี่เหลี่ยมมา2รูปเท่ากันเป๊ะเลยตึ้งขึ้นมาแล้วนะคะสี่เหลี่ยม2รูปเท่ากันจากนั้นปุ๊บคุณครูแบ่งกระดาษนะคะที่มีความกว้าง5เซนแล้วก็ยาว5เซนอันนี้คือรูปของครูเนาะสี่เหลี่ยมกว้าง5เซนยาว5เซนถ้าแบบนี้เราเรียกว่า สี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปสอนกันใน EP ต่อๆไปนะคะว่ารูปร่างแบบนี้เรียกว่าสี่เหลี่ยมอะไรเนาะโอเค คุณครูแบ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ รูปนี้คุณครูแบ่งออกเป็น 10 ส่วนเท่าๆกัน ส่วนรูปนี้คุณครูแบ่งออกเป็น 100 ส่วนเท่าๆกัน เห็นไหมคะ กระดาษที่เท่ากันหรือว่าสี่เหลี่ยมของครูที่เท่ากัน รูปนี้คุณครูแบ่งเป็น 10 ส่วน รูปนี้คุณครูแบ่งเป็น 100 ส่วน โอเค ทีนี้คุณครูบอกว่าคุณครูระบาย 5 ส่วนจาก 10 ส่วนในรูปนี้ ส่วนรูปนี้คุณครูระบาย 50 ส่วนจาก 100 ส่วน คำถามคือ 2 รูปนี้ทศนิยมอันไหนมีค่ามากกว่าหรือว่าน้อยกว่ากัน เด็กๆมาช่วยคุณครูตอบก่อนค่ะ ว่ารูปแรกมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ บอกเป็นทศนิยมก่อนนะคะ รูปแรกมีค่าเท่ากับ 0.5 ส่วนรูปที่ 2 มีค่าเท่ากับ 0.50 นั่นเองค่ะ คำถามคือถ้าสมมติว่าเราบอกว่าทศนิยม 1 ตำแหน่งกับ 2 ตำแหน่ง 0.5 กับ 0.50 คุณครูบอกว่าถ้าทศนิยมเนี่ยที่มันอยู่ข้างหลังที่มันเป็น0เนี่ยเราไม่ต้องเขียนก็ได้ ถ้ามันไม่มีอะไรมาต่อ เพราะฉะนั้น 0.5 ก็เท่ากับ 0.5 ถูกไหมคะ นั่นหมายความว่าทศนิยม 2 อันนี้มีค่าเท่ากัน ทีนี้เรามาพิสูจน์ด้วยภาพกันดีกว่าค่ะ เอาภาพเป็นพยานหลักฐานว่ามันเท่ากันจริงๆนะคะ นั่นก็คือสำหรับรูปนี้นะคะ คุณครูระบายสี 5 ส่วนจาก 10 ส่วน ส่วนรูปนี้คุณครูระบายสี 50 ส่วนจาก 100 ส่วน พอเอา 2 อันมาทาบกันปุ๊บ มันเท่ากันเดะเท่ากันพอดิบพอดี นั่นก็คือว่า 0.5 กับ 0.50 มีค่าเท่ากันพอดีเลยนั่นเองค่ะเด็กๆ โอเคค่ะ ตอนนี้เด็กๆสามารถที่จะเปรียบเทียบทศนิยม 1 ตำแหน่งได้แล้ว 2 ตำแหน่งก็ได้แล้วนะคะ เราสามารถบอกได้แล้วว่าทศนิยมอันไหนมีค่ามากกว่า หรือว่าน้อยกว่า หรือว่าเท่ากันนะคะ เดี๋ยวในเบรกต่อไปเราจะมาทำความรู้จักทศนิยม หรือว่าการประมาณค่าใกล้เคียงให้ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวในเบรกต่อไปนะคะ เราจะมาฝึกการประมาณค่าทศนิยมกันค่ะ ว่าจะเหมือนการประมาณค่าจำนวนเต็มที่เราได้เคยเรียนไปแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวไปพบกันในเบรกต่อไปค่ะ สำหรับในตอนนี้นะคะ เราจะเริ่มกันที่การประมาณค่าค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้เรียนเรื่องการประมาณค่าของจำนวนเต็ม 10 เต็มร้อยเต็มพันไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ แต่อันนี้ค่ะจะเป็นการประมาณค่าทศนิยมค่ะ ซึ่งจะมีวิธีการใกล้เคียงกับการประมาณค่าจำนวนเต็มอย่างไร เราจะมาเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยนะคะ คือการปัดเศษที่เป็นจำนวนเต็มค่ะ โดยให้เราพิจารณาที่หลักส่วน 10 นะคะ ซึ่งถ้าสมมติว่าเราจะดูที่จำนวนเต็มก็ไปพิจารณาที่หลักส่วน 10 ถ้ามีค่า มากกว่าหรือว่าเท่ากับ 5 เราก็ปัดขึ้น แต่ว่าถ้ามีค่าน้อยกว่า 5 เราก็ปัดลงนั่นเองค่ะ งั้นเริ่มข้อแรกกันเลยนะคะ ถ้าทำจากตัวเลขเด็กๆ น่าจะเข้าใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ข้อแรก 63.785 มีค่าประมาณ 63.785 เราจะต้องพิจารณาที่หลักส่วน 10 หลักส่วน 10 ของเรามีค่าเท่ากับ 7 ถูกไหมคะ เพราะว่า 0.785 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น 7 มีค่ามากกว่า 5 จาก 63 เราจึงประมาณไปเป็น 64 สำหรับข้อนี้นะคะ การประมาณค่าของ 63.785 นะคะ ก็จะมีค่าประมาณอยู่ที่ 64 ค่ะ งั้นลองอีกข้อหนึ่งนะคะ ดูซิว่าเด็กๆจะสามารถประมาณค่าได้หรือเปล่านะคะสำหรับข้อนี้นะคะ 78.05 นะคะ เรากำลังจะประมาณค่าที่จำนวนเต็ม เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปพิจารณาที่หลักส่วน 10 ค่ะ คำถามคือหลักส่วน 10 คือเลขอะไรคะ เลข 0 มีค่ามากกว่าหรือว่าน้อยกว่า 5 คะ น้อยกว่า เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ 78 เท่าเดิม เพราะฉะนั้น 78.05 จึงมีค่าประมาณ 78 นั่นเองค่ะ โอเค ตอนนี้เด็กๆสามารถประมาณค่าใกล้เคียงกับจำนวนเต็มได้แล้ว งั้นเรามาลองการปัดเศษที่เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งกันบ้างค่ะ ว่าเราจะสามารถปัดหรือว่าประมาณค่าได้หรือเปล่า ซึ่งถ้าสมมติว่าเราต้องการปัดทศนิยม 1 ตำแหน่งเนี่ยนะคะ เราจะต้องไปพิจารณาที่หลักส่วนร้อย 1 ตำแหน่งก็คือดูที่หลักส่วนร้อย เพราะเรากำลังปัดให้เหลือแค่หลักส่วน 10 นะเด็กๆ โอเคนะ งั้นเริ่มเลย ข้อแรกบอกว่า 43.554 43.554 หลักส่วน 10 คือเลข 5 หลักส่วนร้อยคือเลข 5 หลักส่วนร้อยคือสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาเลข 5 มากกว่าหรือว่าเท่ากับ 5 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นปัดขึ้น ข้อนี้จึงมีค่าประมาณอยู่ที่ 43.6 นั่นเองค่ะ เขาต้องการให้ประมาณมีแค่ 1 ตำแหน่งเท่านั้น อีกข้อหนึ่งนะคะเด็กๆ 79.788 นะคะ เราต้องการประมาณให้เหลือทศนิยมเพียง 1 ตำแหน่งเท่านั้น จากทศนิยมหลักส่วน 10 ก็ต้องไปพิจารณาที่หลักส่วนร้อยใช่ไหมคะ หลักส่วนร้อยคือเลขอะไรคะ 79.788 หลักส่วนร้อยก็คือเลข 8 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจึงประมาณค่าว่า 79.8 เพราะว่า 78 เนี่ยมีค่ามากกว่า 5 ใช่ไหมคะ เลข 8 มีค่ามากกว่า 5 จึงประมาณได้ว่า 79.8 นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นการปัดเศษทศนิยม 2 ตำแหน่งกันบ้าง ถ้าเราพูดถึงทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ นั่นก็คือการพิจารณาที่หลักส่วนพันนั่นเองค่ะ ทีนี้จะทำอย่างไร เราลองยกตัวอย่างจากตัวเลขเหมือนเดิมเลยนะคะ จะได้ง่ายดีค่ะ โอเค 64.554 ประมาณค่าที่ทศนิยม 2 ตำแหน่ง เขาให้มา 3 ตำแหน่งใช่ไหมคะ แต่ว่าคุณครูต้องการให้ปัดให้เหลือแค่ 2 ตำแหน่งพอ เพราะฉะนั้น 64.554 หลักส่วนพันคือเลข 4 มีค่าน้อยกว่า 5 เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงประมาณค่าได้ว่า 64.55 นั่นเองค่ะ โอเค เรามาดูอีกข้อหนึ่งเลยนะคะ คือ 93.449 นะคะ เราต้องการปัดทศนิยมให้เหลือ 2 ตำแหน่ง เราจึงต้องไปพิจารณาที่หลักส่วนพันก็คือตัวที่ 3 ซึ่งตัวที่ 3 ของข้อนี้คือเลข 9 เลข 9 มีค่ามากกว่าหรือว่าน้อยกว่า 5 คะ มากกว่า 5 ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราจึงปัดขึ้นจาก 93.449 จึงกลายเป็น 93.45 นั่นเอง โอเค ต่อแล้วนะ ตอนนี้เราปัดเป็นจำนวนเต็มได้แล้ว ปัดเป็น 1 ตำแหน่งได้แล้ว 2 ตำแหน่งก็ได้แล้ว สุดท้ายและอีก 1 ตัวอย่างนั่นก็คือ ลองปัดให้เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งบ้าง สมมติเขาให้มาเยอะเลย คุณครูบอกว่าเอาแค่ 3 ตำแหน่งพอละละเอียดพอใจคุณครูละ โอเคนะ เด็กๆ ถ้าสมมติว่า 3 ตำแหน่งเราต้องไปพิจารณาที่หลักส่วนอะไรคะ หลักส่วนหมื่นนั่นเอง โอเค ข้อแรกเนาะ 8.6873 หลักส่วนหมื่นก็คือตัวที่ 4 หลังจุดทศนิยมนั่นเอง เพราะฉะนั้น 6 8 7 3 3 เนี่ยคือสิ่งที่เราต้องพิจารณาว่ามันมีค่ามากกว่า หรือว่าน้อยกว่า 5 มากกว่าหรือน้อยกว่าคะเด็กๆ น้อยกว่า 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 เพราะฉะนั้นเราก็ปัดลงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจึงมีค่าเท่ากับ 8.687 นั่นเอง โอเค อีกหนึ่งข้อนะคะ 108.4328 ปัดทศนิยมให้เหลือ 3 ตำแหน่ง การทำที่ 3 ตำแหน่งต้องไปพิจารณาที่หลักส่วนหมื่น หลักส่วนหมื่นของเราคือเลข 8 เลข 8 มีค่ามากกว่า 5 เพราะฉะนั้นจึงปัดขึ้น เพราะฉะนั้นค่าประมาณของ 108.4328 จึงมีค่าประมาณอยู่ที่ 108.433 นั่นเอง โอเค ตอนนี้นะคะเด็กๆสามารถที่จะประมาณค่าทศนิยมที่เป็นจำนวนเต็มได้แล้ว ทศนิยม 1 ตำแหน่งได้แล้ว 2 ตำแหน่งก็ได้แล้ว 3 ตำแหน่งก็ได้แล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ข้อแรกบอกว่าจงประมาณค่าของจำนวนเต็ม โอเค จงประมาณค่าของจำนวนเต็มนั่นแปลว่าเราจะต้องไปพิจารณาที่หลักอะไรนะคะ หลักส่วน 10 เนาะ โจทย์ข้อแรกบอกว่า 8.8 ประมาณเท่าไหร่คะ 8.8 มีค่าประมาณ เท่าไหร่คะ ให้เด็กๆคิดนะ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก ถ้าอย่างเงี้ยเราประมาณค่าจำนวนเต็มจะต้องไปพิจารณาที่หลักส่วน 10 หลักส่วน 10 คือเลข 8 มีค่ามากกว่า 5 หรือน้อยกว่า 5 นะ มากกว่า เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงต้องตอบว่ามีค่าประมาณจำนวนเต็มอยู่ที่ 9 นั่นเองค่ะ ถูกไหมเอ่ย ถูกใช่ไหมคะ เพราะว่าข้อนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ อีกสักหนึ่งข้อนะคะของการประมาณจำนวนเต็มเนาะ เพราะเราจะได้เจอกันบ่อยแล้วก็ใช้กันบ่อยๆเลยละค่ะ 43.4 มีค่าประมาณจำนวนเต็มอยู่ที่เท่าไหร่ เด็กๆคะ ถ้าประมาณจำนวนเต็มจะต้องพิจารณาที่หลักส่วน 10 เหมือนเดิม แต่หลักส่วน 10 ของเราคือเลขอะไรคะ เลข 4 ซึ่งมีค่าน้อยกว่า 5 เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรเอ่ยน้อยกว่า 5 เราปัดขึ้นไหมคะ ไม่ปัดขึ้นจึงตอบว่า 43 นั่นเองค่ะ ถูกใช่ไหมคะ ถ้าถูกให้เด็กปรบมือให้กับตัวเองนะคะ โอเค งั้นอีกสักข้อหนึ่งนะคะ นั่นก็คือว่าให้เด็กๆประมาณค่าของทศนิยม 2 ตำแหน่งค่ะ ก็คือถ้าเขาจะให้มากี่ตำแหน่งก็ได้ แต่ว่าให้เราประมาณค่าให้เหลือเพียงแค่ 2 ตำแหน่งนั่นเองค่ะ โอเค ข้อแรกบอกว่า 35.083 ต้องการประมาณค่าให้เหลือทศนิยมเพียงแค่ 2 ตำแหน่ง เวลาที่เราจะพิจารณาก็คือพูดง่ายๆไปดูที่ตัวที่ 3 หรือว่าหลักส่วนพันนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นหลักส่วนพันของเราหรือว่าตัวที่ 3 เนี่ยคือเลขอะไรคะ เลข 3 มีค่ามากกว่า หรือว่าน้อยกว่า 5 คะ น้อยกว่า 5 ใช่ไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงมีค่าประมาณทศนิยม 2 ตำแหน่งอยู่ที่ เท่าไหร่คะ อยู่ที่ 35.08 นั่นเองค่ะ ยากไหมคะ ไม่ยากเนาะ งั้นทดสอบตัวเองอีกสักหนึ่งข้อ นั่นก็คือ 74.755 นะคะ ทีนี้ค่ะ เราต้องการประมาณให้เหลือทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ ซึ่งทศนิยม 2 ตำแหน่งเนี่ย เราก็จะต้องไปพิจารณาที่ตำแหน่งที่ 3 หรือว่าหลักส่วนพันนั่นเองค่ะ ซึ่งหลักส่วนพันของเรานั่นก็คือเลข 5 เลข 5 มีค่ามากกว่าหรือว่าเท่ากับ 5 ใช่ไหมคะ นั่นก็คือเท่ากับ 5 นั่นแหละ เราจึงประมาณขึ้นใช่ไหมคะ พอประมาณขึ้น นั่นก็คือกลายเป็น 74.7 อะไรคะ จาก 5 ประมาณขึ้นก็กลายเป็น 76 นั่นเองค่ะ ข้อนี้ค่าประมาณของ 74.755 จึงมีค่าประมาณอยู่ที่ 74.76 นั่นเองค่ะ น้องๆ คะ เป็นยังไงคะกับแบบฝึกหัดคุณครูเชื่อว่ามันง่ายดายแล้วก็ทุกคนก็สามารถทำได้ด้วยตัวเอง แต่ว่าต้องฝึกบ่อยๆนะคะ เราจะได้ไม่สับสนว่าเราจะต้องพิจารณาที่ตัวไหนนะคะ วันนี้นะคะที่เราได้เรียนรู้กันไปเกี่ยวกับเรื่องทศนิยม ตั้งแต่ฝึกการอ่านทศนิยม เปลี่ยนจากเศษส่วนมาเป็นทศนิยมนะคะ แล้วก็ การประมาณค่าต่างๆของทศนิยมนะคะ ตั้งแต่ประมาณค่าเป็นจำนวนเต็ม หลักส่วน 10 หลักส่วนร้อย หลักส่วนพัน แล้วก็หลักส่วนหมื่นที่เราจะต้องเอามาพิจารณา คุณครูเชื่อว่าวันนี้เด็กๆน่าจะรู้แล้วล่ะว่าทศนิยมเป็นสิ่งที่อยู่ไกลตัวไปทางไหนเราก็จะเห็นเลขทศนิยมเต็มไปหมดตอนนี้เรามีความรู้ที่สามารถที่จะเตรียมพร้อมกับการนำไปใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวใน EP ต่อไปเราจะมาดูกันว่าเราจะนำทศนิยมเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราอย่างไรได้บ้างสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูโปเต้กับรายการ Math World เปิดโลกคณิตศาสตร์ก็ต้องขอลาน้องๆไปก่อนแล้วพบกันต่อไปใน EP หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ